สวัสดีค่ะ ประเสริฐผลยูสคาสาขาหนองบัวลำพูค่ะ นี่ก็เป็นการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ เป็นยังไงเป็นมันยังไงบ้างคะรถสวยถูกใจไหมคะคุณพ่อ
ครับสวยถูกใจครับ
สวยถูกใจนะคุณพ่อประกอบอาชีพอะไรคะ
เอาทำไร่ทำนาทำการเกษตรนี่นะครับ
ทำไร่ทำนาทำการเกษตรเนาะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เขาที่เจ้าหน้าที่ไปสอบถามยุ่งยากไหมคะคุณพ่อ
ไม่ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยากออกง่ายเลยเนาะ
ออกออกง่ายครับ
คุณพ่อรู้จักช่องทางประเสริฐผลจากช่องทางไหนคะ
ต้องทางทางไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดนะคะ
ครับ
วันนี้เจอรถแล้วสวยถูกใจเลยนะคะคุณพ่อ
ครับสวยถูกใจครับ
ค่ะยังไงก็ฝากบอกเพื่อนบ้านด้วยละกันนะคะให้ถ้าคิดจะออกรถมาถึงมาหาเราได้เลยนะคะคุณพ่อวันนี้ขอให้คุณพ่อร่ำรวยร่ำรวยขับรถด้วยความปลอดภัยค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ กับ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะคะ สองพันสิบสี่ ค่ะนี่ทำการเดี๋ยวพามาชมรอบรถกันค่ะ รถสวยงามเลยนะคะคันนี้ เป็นตัว ตัว E นะคะคันนี้ค่ะ นี่ สวยงามเลยค่ะค่างวดจะอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวมันภาพเดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวเสื้อ
อยากมีรถนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะที่ประเสริฐผลยูสคาค่ะสาขาหนองบัวลำพูสวัสดีค่ะ